Morning นะครับ แต่จริงๆต้อง afternoon ตื่นนานแล้วแต่ว่าติดซีรีส์ เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วลงไปที่ร้านกันดีกว่า เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ไทม์ไรบ้างกับ timenaverstops นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปที่ร้านนะครับ ที่เซ็นทรัลระยอง ตอนนี้ก็เข้ามาทางข้างหลังห้างนะครับ เข้ามาดูที่ร้านนะครับ ขอเข้ามาดูหลังร้านหน่อยครับ ที่ร้านจะเป็นทุเรียนป่าละอู แล้วก็จะมีทุเรียนจากหลายจังหวัดนะครับ เดี๋ยวจะหยิบตัวอย่างให้ดู นี่เป็นระยอง สวยๆทุกภูเลย นี่คือหน้าร้านนี่มีทุเรียนจากหลายจังหวัดเลย จะเป็น จากปราจีน ภูเขาไฟ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระยอง แล้วก็ป่าละอู ให้ดูเต็มๆเลยทุเรียนจาก 4 จังหวัดนะครับ วันนี้ อยู่ที่หน้าร้านเซ็นทรัลระยองนะครับ เลือกเนื้อได้นะครับ แบบ ชอบกรอบนอกนุ่มใน ชอบไก่ฉีก ชอบสุกพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แจ้งหน้าร้านได้เลย แล้วก็วันนี้มีก้านยาวด้วยนะครับ เรามีมังคุดด้วยนะ แต่ว่ามังคุดเราจะอยู่ด้านในท็อปตรงนี้ ตรงนี้สามารถซื้อเป็นของฝากได้นะ แบบ ถ้าใครมาเที่ยวระยองอ่ะ ก็หยิบตรงเนี้ยไปทั้งกล่องเลยก็จะเป็นของฝากได้เลย เราแพ็คไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ไปแกะราคาตรงเนี้ยออก แกะใบนี้ออก แกะง่ายไม่ยาก แกะออกก็เป็นของฝากได้เลยจากระยอง เรากำลังเดินมาที่บูธนะครับ อยู่ในเซ็นทรัลระยองเหมือนกัน พอดีว่าเขามีงาน จะถึงละ เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าบูธขายอะไรบ้าง มาถึงแล้วนะครับ นี่ที่หน้าบูธจะมี มังคุดคัด เป็นยำนะครับ ยำทรงเครื่อง แล้วก็จะมีแบบเป็นไม้ด้วย ห่อให้เรียบร้อยเลย อันนี้แบบเป็นไม้นะครับ ไม้ละ59 บาท แล้วก็จะมีเป็นตัวน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มอันนี้10 บาทนะครับ จะเป็นคล้ายๆน้ำปลาหวาน ส่วนฝั่งนี้จะเป็นชุดยำ ชุดยำก็จะมีมังคุดคัดอยู่ด้านใน มีมังคุดคัดอยู่ด้านใน แล้วก็จะมีเครื่องยำให้ จะเป็นแบบนี้เลย อยู่ในงาน งานมีร้านค้าเยอะแยะเลย ขอบคุณมากเลยครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ขนของกลับบ้านนะครับ โห เก็บของออกจากบูธแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้าย ตอนนี้ก็มาเคลียร์พวก อุปกรณ์ที่เราใช้ที่บูธกันนะครับ ลงมาเอาแก๊ปนะครับ ดึกแล้ว จะเที่ยงคืนแล้ว แก๊ปเอาไปส่งผิดตึก เพิ่งมารอเพิ่มอีก 30 นาที นี่ก็คือกองบิลที่ต้องเคลียร์ให้บัญชีเดือนนี้นะครับ เห็นแล้วโคตรขี้เกียจเลย <laughs> ขอกินข้าวก่อนนะ คนไทยแปลว่า ต้องกินกับข้าวมากกว่าหนึ่งอย่าง
อ๋อง่วง ง่วงมาก ไม่ไหว ค่อยต่อตอนเช้า